ซีรีส์สงครามส่งด่วนที่เรียกว่าความฮอตความปัง
เฮ้ยแกทำไมจอดรถกวนชาวบ้านอย่างงี้วะ ว้ามันต้องอย่างงี้ดิค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อยวัยรุ่น
ไม่ไม่เดี๋ยวใส่ได้อยู่แล้ว
เครื่องมีร่อง
ล้อมันทีละเส้นเปล่าพี่จุด
ไหวปะวะ
พอไหมสองเส้นอ่ะมันอยู่ปะเฮ้ยอย่าดึงเอาเอาเอาอีกไหม
พอก่อนพอก่อน
ไม่ไม่เรากลัวมันปึ๊บลงไปเกิน
ไม่ไม่ไม่
ได้เลยป่ะ
รถทั้งสองตันมันยังอยู่เลย
อ่ะทำงานทำงาน
ไอ้รถมันมีลง
เอายังพี่
เนี่ยเอาแค่ท่อนนี้เนี่ยแค่ท่อนนี้ก็เกือบร้อยแล้ว หินอ่อนด้วย
ตัดปะล่ะตัดครึ่งปะล่ะ
เออเอามา
เออ
ตายอีหานี่ตายแล้ว ไม่เอาช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ก่อน
นี่ตรงนี้เดี๋ยวอีกเส้นนึงนี่อันนี้ไม่โดนปีก ปีกมันตัดไปแล้ว
สูงเปล่าวะ
พอเปล่าสี
ไม่ไม่เอาเอาไม้มาอยู่ไหนเมื่อกี้
นู่นอยู่
เอาเอาผ้ามาอีกผืนนึงดิ
ปีกมันไม่อยู่
อันนี้ไม่โดนปีก
ไม่เป็นไรอ่ะ
โอเคเอาลงเสร็จแล้วตัวนึงผมเฮ้ยขยับรถหน่อยผมกลับ
แล้วผมไม่ได้กลับคุณก็ไม่ได้กลับหรอกผมจอดแม่งอยู่นะ
ตั้งขึ้นมา
ไม่ทันเลยนี่แหละ
ไปไปไปพอพอพอ
ตายแล้วทั้งไม้ทั้งรถเข็นเลย
เนี่ยทั้งไม้ทั้งรถเข็นเลยกูวันนี้
ไม่อัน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 
มาบอกไม่อั้นไม่อั้น
ไม่อัน
ไม่อั้นไม่อั้น
ขี้อ่ะขี้ ขี้ไม่อั้น
ไม่อันเอาใหม่
อย่าพูด
โอ้
เออ โอ้ไม้อัดผมเก่าๆนี่พังหมดแล้ว
ไม่อั้นไม่อั้นไม่อั้น
เบียร์มาหาผมนะเบียร์มาหาผมนะ
เฮ้ยอย่าซ้อนอย่างนี้ ถอยไป
ได้ได้พี่
เบียร์เบียร์มานี่เลยก็ละมาประจำ
ซ้อนเลยก็ได้
ไป เอาไปช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้ยยังไม่ได้ออกแรงเลย
เสื้อแดงเสื้อแดงออกแรงหน่อยเสื้อแดงอ่ะ
ว้าว ไง
เนี่ยแค่กูยกไม่อ่ะกูก็เหนื่อยแล้ว กูลากลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วนะ แม่งห่างเดี๋ยว
เร็ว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 เสื้อแดงอะเร็วเร็ว โอ้ย
ไม้อะไม้อะ
เร็ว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 เสื้อแดงอะ
ไม้ทำอะไรกันอยู่วะ
โอ้ย
เอาเร็ว
เร็ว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 
เอา
โอ้โหเอ้ย
เอาไม้มาดิ
โอ้
ไม้ไม่มาไม่วิ่งเลยเว้ยพี่แว่นเว้ย
เออ
เฮ้ยใครใช้งานลูกพี่กูหนักขนาดนี้วะ
โอ้ยใครใช้งานคนแก่เร็ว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 
ไม้อะ